ขอต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนที่อาจเรียกได้ว่าเป็นการคืนชีพของตำนานระดับโลก รุ่นที่เคยเป็นขวัญใจของคนรักความทนทานและใช้งานง่ายในยุคก่อนอย่าง Nokia หนึ่งพันสองร้อยสอง แต่วันนี้เขากลับมาในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นแข็งแกร่งกว่าเดิม และยังคงเสน่ห์ความเรียบง่ายที่หลายคนโหยหา Nokia หนึ่งพันสองร้อยสอง ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่กลับมาพร้อมการออกแบบที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่างลงตัวตัวเครื่องยังคงขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแต่ดีไซน์ถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้นด้วยวัสดุโลหะผสมที่แข็งแรง กันรอยขีดข่วนและยังกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด เรียกได้ว่าตกน้ำไม่พังตกพื้นก็ยังใช้ต่อได้สบายๆเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือสายลุยอย่างแท้จริง จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่อึดเกินต้านโนเกียใส่แบตเตอรี่ความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงเข้ามาซึ่งเมื่อใช้งานจริงสามารถอยู่ได้นานถึง เจ็ด วันต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ถ้าใช้แบบเบสิกโทรเข้าออกส่งข้อความหรือฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็บอกเลยว่าสามารถใช้งานข้ามสัปดาห์ได้แบบไม่ต้องชาร์จเพิ่ม ถือเป็นการคงเอกลักษณ์ความทนทานของตระกูลโนเกียอย่างแท้จริง ในด้านหน้าจอ Nokia หนึ่งพันสองร้อยสอง เวอร์ชันใหม่มาพร้อมจอสีขนาด สองจุดแปด นิ้วแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้อยู่กลางแดดจ้า ตัวอักษรใหญ่คมชัดอ่านง่ายทำให้เหมาะทั้งกับคนรุ่นใหม่ที่อยากสัมผัสความวินเทจ และคนรุ่นเก่าที่ชื่นชอบความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน กล้องของรุ่นนี้แม้จะไม่ได้เทพเหมือนสมาร์ทโฟนเรือธง แต่ก็มีมาให้ครบในแบบที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน มีกล้องหลังความละเอียด แปด เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายรูปได้ชัดเจนในที่กลางแจ้ง และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี สำหรับวิดีโอคอลเบื้องต้นถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากยุคที่มือถือฟีเจอร์โฟนแทบไม่มีกล้องเลย อีกหนึ่งความน่าสนใจคือ Nokia หนึ่งพันสองร้อยสอง สองพันยี่สิบหก รองรับ ห้าจี แบบเบื้องต้นเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้รวดเร็ว แม้ว่าเครื่องจะยังคงคอนเซปต์ฟีเจอร์โฟนที่ใช้งานง่ายไม่เน้นแอปพลิเคชันมากมายแต่การมีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรก็ทำให้สามารถใช้โซเชียลเบื้องต้น เช่น WhatsApp ไลน์ หรือ Facebook Live ได้อย่างราบรื่น ในด้านระบบปฏิบัติการโนเกียยังคงเลือกใช้ เอส สามสิบ บวกที่ถูกปรับแต่งให้ทันสมัยมากขึ้น ใช้งานง่ายเมนูเป็นมิตรต่อผู้ใช้ทุกวัยมีเกมคลาสสิกอย่าง Snake ที่กลับมาในเวอร์ชันกราฟิกใหม่ เพิ่มความสนุกเล็กๆ น้อยๆ ให้กับผู้ใช้ เสียงสนทนาของโนเกีย หนึ่งพันสองร้อยสอง ก็ยังคงชัดเจนกว่ามือถือทั่วไป ด้วยระบบตัดเสียงรบกวนใหม่และลำโพงที่ดังฟังชัดแม้อยู่ในที่เสียงดัง ถือเป็นการตอบโจทย์ของคนที่ต้องการมือถือเพื่อโทรจริงๆ มากกว่าการเล่นโซเชียล ราคาเปิดตัวก็เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ โนเกียวางจำหน่ายรุ่นนี้ที่ราวๆ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นถือเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาก เมื่อเทียบกับความทนทานแบตเตอรี่ที่โคตรอึดและดีไซน์ที่ทั้งคลาสสิกและแข็งแรง สรุปแล้วโนเกีย หนึ่งพันสองร้อยสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่ทรงพลังของตำนานมือถือในอดีต ที่ยังคงจิตวิญญาณความทนทานใช้งานง่าย และราคาคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากได้มือถือสำรอง มือถือสำหรับพ่อแม่หรือใครที่ต้องการมือถือที่ใช้งานจริงโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน แล้วทุกคนล่ะครับคิดอย่างไรกับ Nokia หนึ่งพันสองร้อยสอง เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ ถ้าคุณเป็นแฟนโนเกียรุ่นเก่าคุณคิดว่าจะกลับมาซื้อเก็บไว้ใช้หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย